มากินข้าวด้วยกันนะคะ หมูสามชั้นผัดพริกแกง มื้อกลางวัน มื้อกลางวันกินข้าว มื้อเช้ากินนมผสมเม็ดนางรักนะคะ มื้อเช้า มื้อเย็นก็เป็นตัวนี้แหละ เดี๋ยวห่อไปกินอีกมื้อเย็นนะคะ นี่เลย หมูผัดพริกแกง อุ้ย แค่นี้อร่อยนะ <laughs> คือมันอาจจะหิวด้วยก็ได้ เพราะว่าเนี่ย ตั้งแต่วันทำงานวันจันทร์วันนี้วันวันพุธ เพิ่งได้กินข้าวนอกนั้นก็คือเป็นอาหารอื่นนะคะ เช่นขนมปังอะไรเงี้ย ขนมจังขนมปังเม็ดนางรักนม แล้วก็เม็ดธัญพืช กินคนเดียวทำเยอะไม่ได้ค่ะ ทำเยอะมันเหลือ เพราะว่าลุงไม่ได้อยู่บ้านนะคะ ลุงไปทำงานทุกวัน สัปดาห์นี้ลุงก็ไม่กลับมานอนบ้านเลย โมนาก็เฝ้าบ้านทำงาน เฝ้าบ้านทำงาน ลุงหยุดสัปดาห์หน้า สัปดาห์นี้ลุงเลยยุ่งนะคะ ยุ่งกับที่ทำงานเนาะเป็นหมูสามชั้นผัดพริกแกงใส่ต้นหอมนะคะ คำแรกๆก็อร่อยนะ นานๆไปแล้วชักเค็มแล้ว <laughs> ที่นี่ไม่ต้องกลัวบูดนะคะ หมดกินหมดก่อนที่จะบูด เนี่ยโมนาก็กินได้สองมื้อ ที่นี่พอเหลือปั๊บ ถ้าเราไม่กินแล้วอ่ะ เราจะใส่ถุงแล้วก็ใส่ตู้ฟิตไว้ ไม่มีทิ้งค่ะ อาหารไม่มีทิ้งนอกจากจะเน่าคือเน่านี่เพราะอะไรเพราะว่าเราลืมไว้ในตู้เย็นมันเลยเน่าแต่ถ้าเราเราเอาไปใส่ในตู้ฟิต กินได้อีก อยู่บ้านเราเมืองไทยนะแต่ก่อนนะแต่ก่อนนะ ก่อนที่โมนาจะมาอยู่ที่เนี่ยบางทีกินอาหารนะแต่ก่อนก็ยังไม่แพงนะสมัยนี้ยอมรับว่าทุกคนก็ต้องอ่าคงจะกินไม่เหลือเหมือนกันนะคะแต่ก่อนนะก็สิบปี สิบปียี่สิบปีที่แล้วเนาะเราพอกินกินบางครั้งเวลาเราไปบ้านนอกเราเนี่ยกินอาหารเหลือๆบางทีเราก็โยนให้ไก่ให้อะไรกินไปนะเราไม่ได้โยนทิ้งนะโยนให้ไก่โยนให้หมูให้หมากินนะคะแต่สมัยนี้นะหมูหมาก็ยังต้องเมื่อไหร่จะโยนมาสักทีเนาะทุกคนก็ต้องต้องกินแบบเขาเรียกว่าอะไร กระเบียดกระเสียดเข้าใจนะคะ เมื่อกี้หมูสามชั้นโมนาซื้อมาคือลดราคาเนาะ ลดราคานี่ก็ จะร้อยห้าสิบบาทอยู่แล้ว อ่าสามร้อยสามร้อยห้าสิบกรัมไม่ถึงครึ่งกิโลนะจะร้อยห้าสิบบาท อืม บ๊ายบายค่ะ